นำอะโวคาโดมาทำให้น้องทานได้ไหม มาดูกันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นอะโวคาโดไทยนะคะ ลูกก็จะเรียวใหญ่นะคะ ผิวเรียบๆสีเขียวๆแบบนี้ละค่ะ จะนิยมปลูกมากเลยนะคะในภาคเหนือค่ะ ส่วนราคานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 20 บาทขึ้นไปรสชาติจะไม่ค่อยหวานมันนะคะ ออกแบบมันๆจืดๆ บางลูกอาจมีกลิ่นเขียวๆด้วยค่ะ วันนี้ใช้ผักอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ มีบรอกโคลีนะคะ แครอท มันเทศ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาปั่นจะได้ละเอียดง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนำไปนึ่งกันค่ะ วันนี้แม่แอบมาอวดเครื่องนึ่งใหม่ด้วยนะ เนื่องจากเครื่องเก่าอะไหล่หลุดหมดแล้วค่ะ ซื้อมือสองมาก็อย่างนี้แหละเนอะ ตัวนี้ชื่อว่า oonew รุ่น Masterchef นะคะ สามารถนึ่งหรือปั่นได้ในเครื่องเดียวกันเลย แล้วก็ฆ่าเชื้อพวกขวดนมได้ด้วยนะคะ หุงข้าวก็ได้ ตุ๋นไข่ก็ได้ แถมอุ่นนมได้ด้วยค่ะ ฝาเขานี่ล็อกแน่นอย่างดีเลยค่ะ เวลาจะเริ่มนึ่งก็กดเลือกโหมดนะคะ แล้วก็กดเริ่มแบบนี้ค่ะ อย่าลืมใส่น้ำตรงนี้ด้วยนะคะ เวลา standard เริ่มที่ 20 นาที จะเพิ่มหรือจะลดแม่กดเลือกเองได้เลยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ มีเวลาบอกด้วยนะ เหลือ 11 นาที เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนำไปปั่นรวมกัน แม่จะใช้น้ำสต๊อกตรงนี้เลยนะคะ ข้าวเพิ่งหุงเสร็จร้อนๆเลย เลือกโหมดปั่นและกดเริ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้จะบดละเอียดได้มากแค่ไหน ตัวที่แล้วนี่ต้องมาบดมืออีกรอบหนึ่งด้วยค่ะแม่ๆ อุ้ยเนื้อเนียนมากค่ะทุกคน ดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่ามันเนียนมากเลยอะรุ่นเก่าทำมาได้แบบนี้นะคะ แม่รู้ซึ้งก็วันนี้เลยค่ะ ของถูกกับของแพงมันต่างกันแบบนี้นี่เองค่ะคุณขา คุณค่าที่คุณคู่ควรเหมาะแก่การลงทุนมากค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็โรยผักแคลอีกนิดนึงพร้อมเสิร์ฟค่ะ ที่เหลือก็เก็บใส่บล็อกไว้แบบนี้นะคะ แช่ช่องฟิตไว้ได้ 1-2 อาทิตย์ค่ะ วันนี้ที่บดละเอียดก็เพราะว่าทำให้หลานกินค่ะ เพราะว่าลูกแม่เนี่ยกลายเป็นสายหยิบกินเองไปแล้ว บ้านไหนเป็นบ้างคะ เวลาบดข้าวให้กินนี้ไม่อ้าปากเลย จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย